พี่น้องเอ้ยตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะชาวต่างชาติเต็มเลยพี่น้องเต็มทุกที่ทุกบ่อนอีหลีเมืองไทย การท่องเที่ยวแบบสุดปังมากเลยอ๋อพี่น้องเต็มเลยโซนนี้ ข้างๆพัตตีน้ำนะพี่น้องเนาะอันนี้คือเป็นโซนแบบตลาดนะพี่น้องแบบเป็นขายข้างๆกับอ่าห้างพัตตีน้ำเนาะช่วงเย็นๆเด้อพี่น้องเด้ออากาศสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พามาชมเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องแถวนี้จะเป็นโซนแถวประตูน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่คือมีแต่อาหารแบบว่านี่นะอาหารแบบเพิ่นเน้นแบบว่าขายให้ชาวต่างชาติเนาะเห็นบ่พี่น้องมีแต่ของแบบหน้าตาน่าทานน่าอร่อยทั้งนั้นเลย <laughs> พัดแบบเสียงดังมากกุ้งกุ้งอันนี้คือโซนนี้อยู่ติดกับฝั่งตรงกันข้ามกับตลาดประตูน้ำเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวมาชมเนาะข้างๆห้างพัตตีน้ำเลยตรงแถวนี้เนี่ยมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะพี่น้องโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลยเบิ่งแน่พี่น้องคือเพิ่นเฮ็ดแบบอาหารแต่ละร้านนี่แบบสุดๆเลยนะอันนี้ผลไม้สดเดี๋ยวบอมจะพาเดินวนกลับอีกเนาะพี่น้องเนาะอ๋อบอมจนแถวนี้มีแต่ชาวต่างชาติเต็มเลยพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นมารวมกันอยู่นี่เด้อเบิ่งนะเมืองไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวแบบเต็มทุกที่จริงๆพี่น้องเลย <laughs> เคาะกระทะมีแต่แบบสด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 โอ้ข้าวเหนียวมะม่วงนี่พี่น้องข้าวเหนียวมะม่วงเป็นเค้กเค้กก็มีเนาะมะม่วงไทยอร่อยที่หนึ่งของโลกสุดแล้วพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวข้ามไปเบิ่งฝั่งนู้นอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่ายังมีอยู่เนาะหลายๆท่านอาจจะยังบ่ทันเคยมาแถวนี้เดี๋ยวบอมจุนพาชม ฝั่งด้านโน้นก็สิเป็นตลาดประตูน้ำเลยพี่น้องเด้อเอาขึ้นสะพานตรงนี้ไปเลย นี่ข้ามสะพานตรงนี้ไปเลยสะพานอยู่ข้างบน ช่วงเย็นๆตลาดประตูน้ำเพิ่นก็เปิดอยู่เนาะพี่น้องแบบเพิ่นก็มาเที่ยวกันหลายมาซื้อเสื้อผ้ากันหลายเนาะเดี๋ยวเรามาเดินโซนนี้มาคำจุนก็ยังบ่ทันเคยเดินจักเทื่ออ๋อเพิ่นแบบปิดร้านหมดแค่นี้นะพี่น้องเดี๋ยวเราเดินกลับย้อนกลับย้อนกลับแต่ก่อนบ่าวคำจุนเคยทำงานอยู่แถวนี้นะพี่น้องอยู่ห้างพันทิพย์เคยทำงานอยู่ห้างพันทิพย์นานพอสมควรนะพี่น้องอยู่นะไปเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับตรงนี้เนาะสิบริขามไปอ่าป๊อพี่น้องเลยตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะชาวต่างชาติเต็มเลยพี่น้องเต็มทุกที่ทุกบ่อนอีหลีเมืองไทยการท่องเที่ยวแบบสุดปังมากเลยบ่ว่าสิเป็นอยู่ถนนเยาวราชบ่ว่าสิเป็นอยู่แถวสยามเต็มคักเต็มแน่เมื่อเนี่ยพี่น้องเดินจนบ่ได้เลยอันนี้คือล่าสุด
นั่นรอหมามีเยาเยาวันหมามีวัน
เบิ่งในอาหารพี่น้องอาหารโซนนี้แบบเพิ่นจัดแบบร้านแบบน่าทานเลยนะเมืองเมืองขออนุญาตถ่ายร้านเนี่ยเด้อเนาะมีเมนูภาษาจีนนะพี่น้องนะอันนี้กุ้งกุ้งร้านนี้ขายดีมากเลยลูกค้าเต็มเลยอันนี้อะโวคาโดปั่นสดๆเลยเนาะนี่เป็นร้านอะโวคาโดผลไม้สดเอาใจถูกใจนักท่องเที่ยวเลย มีอ่าบางร้านเพิ่นก็ทำเป็นชื่อเมนูไว้เป็นภาษาจีนนะพี่น้องเพิ่นเน้นขายให้ประเทศจีนจริงๆมีแต่ภาษาจีนภาษาอังกฤษโอ้เพราะว่าแหล่งนี้แบบโซนนี้เป็นโซนที่แบบชาวต่างชาติมาเยอะเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบชื่อเมนูเอาเป็นภาษาตามนักท่องเที่ยวเลยอันนี้มะพร้าวสดลูกละแปดสิบเลยพี่น้องหกสิบก็อ่าเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นมาตรงนี้เนาะคืออาหารแต่ละอย่างนี้น่าทานมากเลยโอ้โหพี่น้องทุเรียนอันนี้เป็นทุเรียนกรอบอ่ายังก็องุ่นก็มีเนาะพี่น้องผลไม้รวมก็มีอ่ามะม่วงข้าวเหนียวก็มีเนาะเซตละร้อยอันนี้ยำหอยนางรมนี่ร้านยำหอยนางรมยำหอยนางรมเนาะพี่น้องตรงนี้เนาะ
อ๋อไม่เกี่ยวปูจาน
ขายดีมากเลย
รถปลาหมึกไปนึงนะ
ปลาหมึกไม่หนึ่งไปตรงนี้แบบบางทานแบบถามว่ามีหมองไปเที่ยวก็มาตรงนี้ได้เลยพี่น้องเด้อแวะมาเที่ยวมาชมได้เนาะข้างๆกับพัทยน้ำเลยหรือว่าอยู่ตรงแยกประตูน้ำเลยเนาะพี่น้องเนาะมาก็สิเห็นเลยแบบเปิดจัดไฟอยู่ครับนี่เนาะพี่น้อง คือยอมรับว่าร้านโซนแถวนี้แบบจัดร้านแบบน่าทานมากนะพี่น้อง โอ้โห ป๋าเจ้าเป็นมาแบบมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย พี่น้องพี่น้อง คลิปนี้ก็สีสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้เนาะ อ่าบ่าวคำจุ่นก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุ่นในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ กาสุดท้ายก็สบายดีสวัสดีครับพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ